ในวันนี้
เห็นเมื่อคืนค่ะเกือบนอนไม่หลับเลยค่ะแต่ก็หลับสนิทมากฝันดีมากค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างกับข้อความพอเราอ่านแล้วเรา
ค่ะ ก็อ่านข้อความดูแล้วนะคะก็คือเหมือนกับเขาอยากจะมาระบายอะไรบางอย่างกับคนที่เขารักแล้วก็คนที่เขาห่วงใยแต่ลูกหมีก็มีความคิดว่าลูกหนี้เขียนบทใหม่หรือเปล่าบทละครอะไรอีกคือเงินไม่จ่ายเงินไม่ใช้เป็นเดือนแล้วเรื่องเงียบมาเป็นเดือนแล้วลูกหมีรอเงินอยู่ค่ะ
อืมเรามีความคิดเห็นอะไรกับสิ่งที่เขาโพสต์บรรทัดไหนไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะเป็นการสู้กับเหมือนชักธงรบพร้อมจะรบกับ
ค่ะ คือที่ลูกหมีอ่านดูเรื่องระหว่างลูกหมีกับกับ ลูกหมีกับ
เขา
ลูกหนี้นะคะก็คือเรื่องที่บอกว่าต้องไปต่อที่ศาลน่ะลูกหมีสงสัยว่าไหนบอกว่ารวยขนาดนี้เนี่ยแต่ทำไมเงินแค่สองล้านจ่ายไม่ได้ทำไมต้องไปต่อที่ศาลแล้วรวยอีท่าไหนคะคือแบบเงินแค่นี้จ่ายไม่ได้เคสคนอื่นเขามาพูดกันวันเดียวสองวันเขาก็ได้เงินไปหมดแล้วแต่เคสของลูกหมีนี่เป็นเดือนแล้วก็ยังไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นอยากอยากทราบเหมือนกันช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมต้องไปถึงที่ศาลด้วยอยากจะยืดระยะเวลาอะไรอีกอยากจะมีละครเรื่องไหนบทไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงพี่ลูกหมีมีกังวลไหมครับเหมือนเขาบอกว่าบางสิ่งที่อีกฝ่ายเขาใช้คำว่าอีกฝ่ายพูดไม่จริงหรือบิดเบือน
ค่ะ ค่ะ คือจริงหรือไม่จริงอ่ะคืนเงินมาก่อนก็ได้ค่ะเรื่องคดีจะหมิ่นประมาทหรือไม่หมิ่นประมาทหรือจะดอกเบี้ยเกินอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเงินขอคืนก่อนนี่คือแบบว่า คนทั้งประเทศก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะคืนเงินคือแบบเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายพูดเองแต่ไม่ทำการกระทำไม่ตรงกับคำพูดแปลว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าหลังจากนี้ไปเขาจะชี้แจงผ่าน
ผ่านโซเชียล
เอ่อ account ส่วนตัว
จริงๆก็คืออยากให้ออกตัวมาตั้งนานแล้วไม่เห็นพูดอะไรเลยเห็นนั่งนิ่งอยู่ตั้งตั้งแต่แรกแล้วก็คืออยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาเลยค่ะคนอื่นเขาจะได้ทราบกันแล้วก็คือเป็นคนของประชาชนเนี่ยมันจะต้องแบบมีสปิริตมากกว่านี้คือแบบว่าสิ่งที่ตัวเองสร้างมาชื่อสร้างชื่อเสียงมาเนี่ยคือแบบ มันจะจบกันง่ายๆแค่นี้เลยเหรอคือห่วงชื่อเสียงของตัวเองกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างมันมีบางบางคำที่เขาบอกว่าข้อมูลที่เราให้ไปมันกระทบกับคนรอบข้าง
ทุกคนมันก็กระทบหมดละค่ะทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้เงินที่ลูกหมีออกไปตั้งแต่แรกมันก็กระทบที่ตอนนี้ไม่คิดถึงคนอื่นบ้างคิดแต่ด้านของตัวเองอย่างเดียวซึ่งมันแบบว่าลูกหมีเคยบอกแล้วว่าตรรกะความคิดหรือทัศนคติทัศนคติอย่างเงี้ยมันดูไม่ดีเลยก็คือแบบว่าถ้าจ่ายก็จบแต่นี่ไม่จ่ายก็คือแย่มากค่ะ
อืมแสดงว่าพี่พี่ลูกหมีก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าจ่ายครบฉันก็จะมาหยุดมาพูด
ถ้าเกิดจ่ายครบมันก็คือจบกันไปอยู่แล้วค่ะมันไม่มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยแต่คนที่ทำให้มีมากมายต่อเรื่องต่อความแล้วก็เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพูดไม่ยอมรับและจริงๆยอมรับด้วยว่าติดหนี้เราแต่ก็ไม่จ่ายก็คือแบบมันก็ไม่สมควรทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้พี่หมีพี่ลูกหมีสงสัยไหมว่าทำไมอะไรที่เขาทำดึงเชงที่เขาไม่จ่ายสักที
ความสงสัยของลูกหมีอะเหรอคะก็คือคิดว่าคนเราไม่จ่ายมันก็หนึ่งเหนียวหนี้ สองไม่มีเงิน
อืม
สามก็ใคร แบบไม่อยากให้จ่ายหรือว่าครอบครัวหรือว่า
อืม
ทางต่างๆไม่อยากให้จ่ายหรือเปล่าหรือว่าสี่งองูถูกถูกทุกข้อค่ะ
อืมแสดงว่าณวันนี้ก็ยังรออยู่
รอเงินค่ะเพราะว่าคดีของคนอื่นเรื่องราวของคนอื่นเนี่ยเห็นเขามาทวงหนี้กันออกสื่อเขาก็ได้เงินคืนกันไปหมดแล้วของลูกหมีเนี่ยตั้งนานแล้วแล้วบอกแล้วว่าเงินของลูกหมีลูกหมีก็ต้องใช้แต่ตอนนี้ลูกหมีก็ทำมาหากินทำงานออกมายืนอยู่ในสังคมทำงานหากินของเราไปเหมือนเดิมคือมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งเราวางชีวิตของเราไว้อย่างนี้อยู่แล้วแต่กลับกลายเป็นลูกหนี้เนี่ยไม่เห็นออกมาไม่เห็นทำอะไรคือทุกคนเขาก็ประเมินกันได้อะค่ะ
อืม
พี่ลูกหมีกลัวไหมคะพอเหมือนเรายิ่งพูดคู่กรณีเขาอาจจะเอาคำพูดของเราหรือว่าบทสัมภาษณ์ของเราไปใช้
ไปใช้ในชั้นศาล
คือถ้าเกิดเอาคำพูดของเราไปใช้ในชั้นศาลน่ะแต่เจตนาล่ะคะเอาเงินมาคืนลูกหมีสิคะถ้าเกิดลูกหมีไม่ได้เงินคืนมันก็จบแต่นี้ไม่ได้เงินคืนศาลท่านยุติธรรมอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเราต้องการสิทธิของเราคือเงินของเราและหนึ่งเรามาช่วยเหลือคนไทยทั้งประเทศที่ระมัดระวังมิจฉาชีพหรือคนที่เป็นคนภัยอันตรายหรือภัยสังคมซึ่งยุคนี้มันเป็นยุคดิจิทัลยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งซึ่งทุกคนโดนกันหมดแต่มันมาหลากหลายรูปแบบลูกหมีแค่ออกมาเตือนภัยสังคมว่าในทุกๆวงการไม่ว่าจะวงการบันเทิงวงการอาชีพอื่นๆทุกอาชีพมีหมดแต่เราเป็นคนในอาชีพวงการบันเทิงเราก็แค่อยากจะมาบอกว่าเราโดนแบบนี้นะทุกคนอย่าให้เงินออกจากกระเป๋านะทุกคนอย่าให้เงินออกไปนะแล้วก็จะมีคนลักษณะแบบนี้ที่แบบ มีความสุขกับของตัวเองครอบครัวตัวเองหรือว่ากับเพื่อนของตัวเองแต่คนอื่นที่เอาเงินออกไปแล้วเขามีความทุกข์อ่ะความทุกข์พวกนี้มันตีมูลค่าไม่ได้หรอกค่ะ
อย่างอย่างนัดแรกที่เราจะต้องไปไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับเขาที่ศาลนี้เมื่อไหร่
คือตอนนี้เนี่ยที่ทาง ผู้ ตำรวจที่สน.ทองหล่อแจ้งมานะคะก็คือแจ้งทางด้วยปากเปล่าว่าเราโดนโดนแจ้งความมาสองคดีและตอนนี้เรารอทางหมายของโรงพักอยู่ของของโรงหมายเรียกของ
หมายเรียก มีคดีอะไรบ้างครับ
ที่เท่าที่ทราบก็มีเรื่องคดีหมิ่นประมาทกับดอกเบี้ยเกินนะคะใช่คือเรารอมาหนึ่งเดือนแล้วก็รอเราเพราะเราก็ต้องการคือเอกสารของเราที่เราเตรียมไว้เพื่อเพื่อยื่นต่อศาลเนี่ยของเราเรียบร้อยหมดแล้วแต่เราก็ต้องเช็คว่าเขาแจ้งความอะไรเรามาบ้างเราได้แจ้งความกลับถูกแต่นี่เราก็รออยู่ซึ่งเราบอกตลอดว่าบอกทั้งทางตำรวจด้วยนะคะแล้วก็บอกบอกกับทุกคนเลยว่าเราพร้อมตลอดเวลาเพราะเราเรามีความพร้อมเราเป็นเจ้าหนี้ที่มีความพร้อมเราไม่ใช่เป็นคนที่หลบหลีกสังคมหรือว่ามีพฤติกรรมที่โกหกหลอกลวงหรือว่าไปทำร้ายสังคมเราไม่ใช่คนประเภทนั้นเราพร้อมเสมอใครนัดไปตำรวจนัดไปเราก็ไป คือเราไปเต็มที่ค่ะเราทำเต็มที่เพื่อสังคมแล้วก็เพื่อสิทธิของตัวเองค่ะ
แสดงว่าพร้อมชี้แจงกับสิ่งที่เขาแจ้งความสองข้อหา
ใช่ค่ะพร้อมชี้แจงค่ะ
ซึ่ง
พี่ลูกหมีครับคดีของพี่ลูกหมีเองมีไหมครับที่ต้องเป็นคดีเกี่ยว
ที่ที่เราดำเนินการ
คดีแพ่งของเราอะ
ของเรายังยังไม่ได้มีอะไรอะค่ะก็คือเราเรารอเรารออยู่อย่างเดียวค่ะ
แสดงว่ากระบวนการทวงหนี้ของเราก็แค่แค่ทวงปากเปล่าอยู่ยังไม่ได้แจ้งความอะไร
แค่ลงบันทึกประจำวันป่ะครับหรือว่า
ใช่ของเขาก็เป็นลงบันบันทึกประจำวันค่ะ
ก็คือของพี่ลูกหมีลงบันทึกประจำวันแต่ยังไม่ได้แจ้งความยังไม่เป็นคดี
ยังไม่ได้เป็นคดีใช่
แล้
อ่า
ค่ะ
วจะดำเนินการเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่รอแต่รอในสิ่งที่
เรารอทางทางตำรวจออกหมายเรียกเราไปรับคดีถูกไหมคะใช่แล้วพอรับคดีเราทราบที่แน่นอนแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำทำดำเนินการต่อกับสน.ทองหล่อแล้วแต่เราจะดำเนินทางศาลเลย
แล้ววันนี้กระบวนการไกล่เกลี่ยมันยังมีส่วนสำคัญไหมครับสำหรับเรา
ใช่ เอ่อไม่ได้มีส่วนสำคัญแล้วเพราะว่าลูกหนี้มาของดการไกล่เกลี่ยก่อนถึงวันไกล่เกลี่ยจริงใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าอย่างนี้ในการที่เขาพิมพ์ว่าเจอกันที่ศาลเราก็พร้อมที่จะชี้แจง
อ๋อเราพร้อมอยู่แล้วค่ะเราพร้อมจริงๆแล้วตอนนี้ขั้นตอนต่อไปอยากให้สน.ทองหล่อเรียกเรียกลูกหมีให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
อืมอืม
ใช่
พี่ลูกหมีรู้สึกไงบ้างกับการที่เราออกมาพูดทุกๆวันแต่ว่าเงินก็ยังไม่ได้คืนมัน
ค่ะ คือลูกหมีรู้สึกว่าลูกหมีเป็นตัวแทนประเทศเนาะเป็นตัวแทนสังคมที่เป็นเคสคดีที่เราเป็นเจ้าหนี้และให้ลูกหนี้ยืมเงินและเราโดนลูกหนี้ฟ้องกลับหรือว่าลูกหนี้เนี่ยไม่ใช้เงินเราซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีแบบนี้ด้วยหรอมันมีคนแบบนี้ด้วยหรอที่ยังยืนยันที่จะไม่จ่ายทั้งๆที่พูดแล้วว่าจะจ่ายแต่ก็ไม่จ่าย แต่เราก็รู้สึกว่า เราทำสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะเราทำเพื่อสังคมให้เป็นเคสตัวอย่างว่าการที่เราจะให้ใครยืมเงินสักคนหนึ่งเนี่ยหนึ่งต้องระมัดระวังว่าใครคนนั้นเนี่ยเขาจะหัวหมอหรือเหลี่ยมกลับมาหาเราหรือเปล่าใช่ก็คือตรงนี้ต้องระมัดระวังมากเลยเป็นเคสตัวอย่างของของประเทศเลยค่ะ
ยืนยันว่าการต่อสู้ครั้งนี้หนี้เราจะไม่สูญ
แน่นอนค่ะสามปีห้าปีลูกหมีก็รอค่ะเพราะว่ามันเป็นเงินบริสุทธิ์ของลูกหมีและเงินที่ลูกหมีทำงานมาแล้วก็เป็นเงินที่ลูกหมีตั้งใจทำงานแล้วก็เงินส่วนนี้เป็นเงินเงินที่ลูกหมีไม่ได้ไปหลอกลวงใคร
อืมทำใจไหมครับหลังจากวันนี้ที่เราให้สัมภาษณ์ไปมันจะต้องมี
ใช่ค่ะ
กระทบอะไรอีก
อีกหนึ่งโพสต์กลับมา
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ทำใจทำใจค่ะทำใจไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืมหรือว่าอยากจะไกล่เกลี่ยกันต่อหน้าไหมครับต่อหน้าสื่อมวลชนหรือต่อหน้า
คือลูกหมี ตั้งแต่หนึ่งมกราตั้งแต่เช็คเด้งใบแรกอะลูกหมีพูดกับกับลูกหนี้ตลอดว่าให้ชำระหนี้แล้วก็คือพูดคุยเยอะมากๆและลูกหนี้ก็เซ็นเช็คให้ทุกสิ้นเดือนคือทุกสามสิบเอ็ดมกรายี่สิบแปดกุมภาสามสิบเอ็ดมีนาสาม สามสิบเมษา แล้วก็คือทุกอย่างมันเช็คมันเด้งหมดเลยค่ะมันแปลว่าอะไรอะคะมันเป็นลูกหนี้ประเภทไหนเราต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าเจตนาของลูกหนี้คืออะไรและเจตนาของลูกหมีคืออะไรเพราะลูกหมีให้เงินเขาไปใช้ไปยืมหรือจะเขาจะไปทำธุรกิจต่อมันเรื่องของเขาแต่เขาสัญญาไว้ว่าจะคืนแต่ไม่คืนใช่คือกำลังจะบอกว่า มันต้องมีสามัญสำนึกอะค่ะ คือการเป็นคนมันต้องมีสามัญสำนึกอะค่ะแต่ถ้าไม่มีสามัญสำนึกเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะลูกหมีมีสามัญสำนึกพอที่จะไปสู้คดีในศาลค่ะ
อืม อืมแสดงว่าเอกสารเซ็นดอกเบี้ยที่เราคิดเกินเรามีใช่ไหมครับผม
เรามีทุกอย่างค่ะเขาเป็นคนเซ็นสัญญาเงินกู้ให้และเช็คค่ะ
เป็นคนเสนอมาให้เราเอง
เขาเป็นคนเสนอตั้งแต่ต้นนะคะ
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วสภาพจิตใจตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างตั้งแต่สามเดือนมานี้เราต้องมาสู้
ค่ะก็ตอนนี้ก็มีความสุขมากนะคะเพราะว่าหน้าตาก็สดใสสวยผิวพรรณก็สวยนะคะเพราะว่าโลอาร์ตคลินิกช่วยให้ลูกหมีนะคะทำให้ลูกหมีสวยแล้วก็ที่สำคัญลูกหมีบอกตลอดอยู่แล้วว่าเรื่องทุกข์ส่วนเรื่องทุกข์เรื่องสุขส่วนเรื่องสุขแล้วก็ทำมาหากินค่ะขายหมอนยางพาราค่ะรัศมีลำไทยใบรัศมีค่ะเป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้วค่ะ
พี่พี่ลูกหมีรู้สึกไงบ้างที่ก่อนหน้านี้พี่หนุ่มออกมาพูดว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะได้เงินแล้วซึ่งตอนนี้พี่ลูกหมียังไม่ได้
ใช่ลูกหมีคิดถึงคำพี่หนุ่มตลอดเลยเพราะว่า วันนั้นที่โหนกระแสพี่หนุ่มพูดเต็มที่เลยเพราะว่าพี่หนุ่มเห็นผู้เสียหายมาหกคนและผู้เสียหายที่ไม่ได้มาแจ้งความหรือดำเนินคดีอีกหลายคนซึ่งพี่หนุ่มรับทราบทุกอย่างและลูกหมีรู้สึกว่า พี่หนุ่มพูดเต็มที่แล้วด้วยความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับทางลูกหนี้อ่ะแต่ลูกหมีรู้สึกว่า คือความคิดของเขาไม่ได้คิดที่จะใครจะมาพูดอะไรก็ช่างน่ะเขาไม่ฟังใครหรอกค่ะเขาฟังตัวเขาเองถูกไหมคะเพราะว่าต่อจะให้ใครมาพูดเขาก็ไม่มาจ่ายเราแล้วก็มันก็ต้องย้อนกลับไปว่าเหตุผลอะไรล่ะหนึ่งสองสามสี่ว่าทำไมเขาไม่จ่าย ต่อจะให้ใครมาพูดลูกหมีว่าเขาก็ไม่จ่าย
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าไหว้ไม่ได้เลย
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
แทงตาไม่ได้แทงตานะ
โอเคค่ะ
พี่ลูกหมีกล้องนี้ครับ พี่ลูกหมีที
พี่บอยแล้ว
พี่ลูกหมีขออนุญาตทางนี้นะคะ ทางนี้อีกทีนะคะแม่